สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะมาบอกต่อนะครับของแต่งอ่ะที่บูมไปใส่ออกทริปทางภาคใต้มานะครับกับเจ้า ADV350 คันนี้นะครับไปออกทริปแล้วเฮ้ยมันเห็นผลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้คือบูมไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมันจะใช้งานจริงได้นะครับทุกคนนึกว่าแบบเออใส่สวยงามคำว่าของมันต้องมีอะไรประมาณแค่นี้เลยนะครับแต่พอไปออกทริปสักประมาณ พัน สองพัน กิโลเนาะแล้วขับในความเร็ว หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าอะไรแบบนี้เฮ้ยมันเห็นผลครับทุกคนมันใช้งานได้จริงนะครับก็คือการ์ดแฮนด์ของแบรนด์อะไรเนี่ย Brake Buster ตัวนี้ครับราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะคือแบบโหมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับแต่คือบูมไม่สามารถใส่การ์ดเดิมอันเนี้ยการ์ดเดิมของเจ้า ADV350 นะครับนี่เลยเดิมๆมันไม่สามารถใส่ได้นะครับเนื่องจากบูมใส่ปั๊มแต่งเอ้ยมันไม่ใช่ปั๊มแต่งดิเป็นปั๊มเดิมของ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือปั๊มของรถรุ่นพี่นั่นเองอ่าแล้วพอเราเปลี่ยนปั๊มบนปุ๊บมันไม่สามารถใส่การ์ดเดิมได้การ์ดเดิมของ ADV350 ก็ใส่ไม่ได้การ์ดเดิมของ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ก็ใส่ไม่ได้แล้วก็การ์ดอะไรก็ตามที่มันใส่แล้วมันต้องไปคุมถึงปั๊มข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยคุมหมดเลยแล้วก็ต้องไปล็อกกับบาร์ครับมันไม่สามารถใส่ได้เลยพอใส่นะครับทุกคนมันใส่ได้แต่พอเราเลี้ยวชนชิวบ้างชนชนตรงนี้บ้างคือมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละอ่ะเราก็เลยไปเจอเจ้าการ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับตอนแรกก็หูที่ร้านพี่ชัยอ่ะมาแชร์มอเตอร์สปอร์ตอ่ะแต่ก็เอ้ยราคามันก็สูงเนาะแต่เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะใช้งานจริงได้ครับแต่บูมไปออกทริปทางภาคใต้อ่ะเฮ้ยมันมันใช้งานได้ทุกคนเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าไหนๆก็ราคามันแพงนะทุกคนถ้ามันใช้งานไม่ได้มันก็เอ้ยยังไงยังไงอยู่แต่ในเมื่อมันใช้งานได้เราก็บอกต่อครับอ่ะก็เป็นอีกทางเลือกนะครับเดี๋ยวบูมจะทดลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะลองเทียบขนาดให้ดูก่อนคือถ้าใส่การ์ดเดิมได้คือแบบดีมากเพราะว่ามันใหญ่นะครับอย่างพวกการ์ดพวกนี้มันก็ช่วยกันแมลงเจอฝนแรงๆแล้วขับไวๆมันก็ยังช่วยมือเราได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเทียบให้ดูอันนี้เป็น Brake Buster นะครับนี่ชื่อแบรนด์เขาจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นรอยพวกเศษมาลงแมลงนะครับที่ยังมีอยู่นะครับเนี่ยแค่เห็นแค่นี้อย่างน้อยก็รู้แล้วเฮ้ยมันกันแมลงตรงมือเราได้นะครับซึ่งเวลาเราวางมือมือเราจะอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคนมันจะเนี่ยกันไปพอดีเพราะว่าตรงนี้เขาทำแบบ slope ลมปุ้มพุ่งขึ้นไปนะครับอ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวบูมลองกำให้ดูนะครับเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยระยะมือเราอ่ะเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันยังมีคราบแมลงอยู่เลยนะอ่าอันนี้คืออย่างน้อยก็รู้แล้วว่าเอ้ยกันแมลงได้จริงนะครับต่อไปสิ่งที่พิเศษนะครับบูมไปขับออกทริปอะตอนลงใต้อะพอทำให้เห็นพอดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายทำคลิปเนี้ยลงให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแต่อะไหนๆก็มีของเดิมนะครับถ้าใครใส่ของเดิมได้มูก็อยากแนะนำให้ใส่ของเดิมนะทุกคนมันจะใหญ่กว่านะครับพอใหญ่กว่านะมันก็กันได้เยอะกว่านะครับเห็นไหมขนาดอะดูดิ ถ้าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเล็กลงมาถึงกับครึ่งต่อครึ่งเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม อ่าแต่คือของบูมมันใส่ เอ็ก เอ นะครับมันก็เลยลงไม่ได้นะทุกคนอ่ะโอเคในเมื่อของมันต้องมีครับมันก็ต้องมีประโยชน์นะเพราะว่าราคามันแพงไปลองดูกันครับโอเคครับก่อนที่เราจะทำการทดลองกันนะเดี๋ยวอ่ามีหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยติดการ์ดแฮนด์แบบเนี้ยติดปั๊มแบบเนี้ยติดชิลทรงเนี้ยเอาสูงสุดแบบเนี้ยเวลาเราเลี้ยวสุดครับชนหรือเปล่านี่ครับอันนี้คือบุมดันไม่ไปนะทุกคนเห็นไหม กระจกเหลือนะครับการ์ดแฮนด์เหลือนะครับอันนี้ข้างซ้ายเสร็จสมบูรณ์นะครับต่อไปข้างขวาครับข้างขวาเห็นไหมครับเหลือนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ยังเหลือนะการ์ดแฮนด์อ่ะโอเคครับทุกคนอ่ะ คราวนี้การทดลองของบูมนะครับการ์ดแฮนด์พวกนี้มันต้องช่วยอ่าลดการปะทะลม การเศษหินการแมลงเจอฝนตกต้องช่วยได้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดลอง มันต้องมีสักข้อแหละในวันนี้ <laughs> ที่แบบว่าเออคลิปนี้ออกไปแล้วมันต้องอ๋อ เออประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะโอเคก่อนอื่นนะครับบูมจะลองขับสักความเร็วร้อยร้อยยี่สิบประมาณนี้นะปกติเนาะขับแบบคนทั่วไปอ่ะลองว่าเอ้ยทรงทรงเนี้ยเนี่ย ลมที่แบบว่าเนี่ยทรงที่แบบว่าพลาสติกมันมาแบบนี้แล้ว slope ขึ้นแบบเนี้ยมันจะช่วยลมตรงมือเราหรือเปล่านะครับทุกคนอ่าก็เดี๋ยวบูมจะคลายถุงมือ เอาไว้สักประมาณแบบเนี้ยอันเนี้ยคือถ้าคลายแบบนี้ปุ๊บแล้วเวลาโดนลมอ่ะมันจะสั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับแต่ถ้าลมมันช่วยมันจะแบบปึ๊บแล้วถุงมือเราจะนิ่งนะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่โดนลมนะครับอ่ะโอเค ไปพูดแล้วไม่ดีรอไปครับแม่งลิ้นพังกันหมดแล้ววันนี้ ไป อ่ะดูนะครับอันนี้คือแบบเวลามันโดนลมนะอันนี้ในความเร็วหกสิบแล้ว เนี่ยเห็นไหมถุงมือ อ่า อันนี้คือปะทะลมนะครับเวลาไม่มี ไม่มีอะไรมากันนะครับอ่ะสักร้อยอ่ะพออยู่ อยู่ใต้กาดแฮนด์เห็นไหมทุกคนมันนิ่งแล้วเห็นไหมพอปุ๊บเห็นไหมสั่น อารมณ์นิ่งแล้วเห็นไหม อ่าต่อไปร้อยยี่ครับ ลองดูร้อยยี่อ่ะพอร้อยยี่เราล็อกคันเร่งก่อนพอล็อกปุ๊บเห็นไหม พอไม่มีอะไรครับ ไม่มีการแฮนด์เห็นไหมสั่นดุกดิกเลยพอมีการแฮนด์ช่วยปุ๊บวางเห็นไหม ลู่ลมไปแล้วนะครับลองไว้กว่านี้ อ่ะร้อยสามสิบ นี่ร้อยสามสิบเห็นชัดเลยทุกคนเริ่มเห็นชัดแล้วเห็นไหมสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยแต่พออยู่ในการแฮนด์ปุ๊บลู่ลมนะครับอ่า โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้ นะ ถุงมือ มันทำให้เห็นผลนะครับเนี่ย อันนี้คือถุงมือที่บูมใส่ไปใต้นะอ่ะโอเคก็ประม มาณนี้ แต่เดี๋ยวการทดลองเนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นผล คือ feeling อ่ะ ตอนเราปะทะลมกับไม่ปะทะลมอ่ะ คนขับนะครับ มันจะสัมผัสได้นะ อันเนี้ยอาจจะมองไม่เห็นภาพแบบยังไม่ชัดเจนเท่าแบบสัมผัสที่บูมได้สัมผัสนะครับทุกคน เดี๋ยวบูมจะลองทดลองอีก อ่ะไหนๆก็ทำแล้วนะ เอาแม่งให้สุดนะครับ เดี๋ยวบูมจะลองเอาเทปกาวแปะ เอ๊ดูกันไปเลย เราก็จะได้รู้ไปด้วยกัน เอามาแล้ว เอามาแล้ว เราเตรียมงานมาแล้ว เทปกาวนะครับ เอาเทปกาวแปะ นี่ แปะไปเลย เอาในระดับนิ้วเรานะครับ อ่า นิ้วบูมอยู่ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่ นิ้วบูม อันนี้สูงกว่านิ้วบูมอีก อ่ะ ให้มันอยู่ในนิ้ว ให้อยู่ในระดับนิ้ว อ่า โอเค ระดับนิ้วบูมนะ อ่ะ โอเค ไป ลองดูกันว่ามันจะดุกดิกดุกดิกขนาดไหน <laughs> ไปดูกันครับ เดี๋ยวขอกลับรถก่อน เอ้ย อย่าเพิ่งงอแงดิลูก ยังไม่ได้ทดลองเลย อ้าว เราสตาร์ทอยู่แล้วนี่หว่า วันนี้เออครับ อ่ะ ลอง ดูนะทุกคน ดูนะ ดูนะ ดูมันนะ อ่ะ อ่า เห็นไหม เห็นไหมไอ้ข้างล่างอ่ะ คือ เอ้า ติดแล้ว ข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวเบาก่อน เบาก่อน อันเนี้ยคือมันลู่ลมนะครับ แต่ข้างล่างอ่ะ มันไม่ลู่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม พอมันไม่ลู่ปุ๊บแม่งพับมาเลย ไอ้ข้างบนอ่ะ คือมันลู่ลมนะครับ มันเลยไม่พับ อันนี้คือกระดาษกาวนะทุกคน เนี่ยข้างล่างอ่ะ พอมันไม่ลู่ปุ๊บเนี่ยมันพับเข้ามาเลย เห็นไหม เออ ได้ว่ะคอนเทนต์เนี่ย <laughs> อ่ะ โอเค ให้ดูผลงานก่อน อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม กระดาษกาวข้างบนยังอยู่นะครับ เมื่อกี้ลองประมาณร้อยนะ อันนี้คือกระดาษกาวนะทุกคน คือแม่งโคตรอ่อนเลยนะ นี่ข้างล่างพับเข้ามาแล้ว เพราะว่าข้างล่างมัน มันไม่ได้ลู่ลมนะครับ มันช่วยเอาข้างบนนะ เพราะว่ามือเราอยู่ข้างบน ตบมือครับ ผ่าน ผ่านครับทุกคน เยสรอด หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อคนดูนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีแต่ความเท่อย่างเดียว ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยแม่งมันเท่อย่างเดียวว่ะ แต่เออของมันต้องมีเนาะ แต่พอไปออกทริปใต้อ่ะ มันมีจังหวะที่ผมขับร้อยสี่ร้อยห้าแล้วบูมยกมือขึ้นมาเงี้ย แล้วแบบหูมือผมตั้งขึ้นเลย พอเราขับไวเนาะ พอยกมือปุ๊บเงี้ย มือผมตั้งขึ้นเลย พอเก็บเออ เฮ้ย มัน มันช่วยลู่ลมนะทุกคน อ่ะ โอเค คอนเทนต์นี้ก็ถือว่าผ่านนะ เออ ใครดูก็ขอบคุณที่ดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูเนาะ ชอบไม่ชอบ ถ้าชอบก็ฝากด้วยแล้วกัน อ่ะ โอเค ไว้เจอใหม่ อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับทุกคน โห มาขี่ลองนี่คือแบบน้ำมันลิตรละสี่สิบห้านะ วันนี้น้ำตาจะแตกครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย